สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางข้อมูลด้านล่างของแอดหนาวน้ำค้างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 456 กับ 901 มัดกันได้ 49 40 41 59 50 51 69 60 61 แล้วก็ชุดกันของอาจารย์ได้ 90 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 1 เดือน 11 ปี 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางเพิ่มเติมนะครับ เด่นหลัก 10 บนอีกตัวนะครับ ของแอดยืนบุญเลิศ 10 บนใบนี้ของอาจารย์ที่ให้เพิ่มเติมมาก็คือเลข 9 นะครับ ก็คือเลข 9 ชุด 2 ตัวก็ไปเลือกเอานะครับ ทุกท่าน อาจารย์ทำมาให้ดูตามที่เห็นนะครับ มาต่อกันที่แนวทาง 2 ตัวด้านบนของอาจารย์ใบนี้ให้มาเป็นแนวทาง 2 ชุดได้แก่ 98 กับ 78 นะครับ 98 กับ 78 วันที่ 1 พฤศจิกายน 68 วันที่อยู่ด้านบน อีกใบหนึ่งของแอดยืนก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวด้านบนของอาจารย์ ใบนี้ให้มาเป็นแนวทาง 4 ชุด ได้ 198 498 178 แล้วก็ 478 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างเพียวๆ ของแอดเณรแก้วทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทำได้ก็ตามที่เห็นนะครับ ชนเด่น 6 กับ 8 อาจารย์บอกว่าปลองวดนี้หลุดเลิกกันจ้า อาจารย์ว่าแบบนั้นทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดกฤษดาหรือว่าแอดวิ่งหาความสำเร็จอีกใบนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลบนทุกท่านตัวเด่นคำนวณได้1มาพร้อมกับชุด3ตัวนะครับให้มาเป็นแนวทาง2ชุด ก็จะมี715กับ815ทุกท่าน715กับ815มาต่อกันที่แนวทางจับคู่ล่าง9ชุดของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาใบตรงกลางนะครับ สูตรคำนวณสนล่างของอาจารย์มัดได้61เข้าตรงๆทุกท่าน หวยออก696 61งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ งวดที่ออก77สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่1เดือน11ปี2568 10ล่างคำนวณได้059หน่วยล่างคำนวณได้579มัดกันได้05 07 09 55 57 59 95 97แล้วก็99ตามลำดับทุกท่าน ใครชอบใครตามก็ ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ แนวทางจับคู่ล่าง9ชุดแอดรัชนกมีโชค มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับอาจารย์ให้ข้อมูลชุด3ตัวนะครับมาทั้งหมด5ชุดทุกท่าน ก็จะมี173 373 573 773แล้วก็973ดูเหมือนว่าชุด2ตัวบนของอาจารย์ได้73ชุดเดียวนะครับ สำหรับสูตรหลักร้อยของอาจารย์ก็จะมี1 3 5 7 9ก็ไปเลือกเอาทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทองเปลว ต่อมาก็จะเป็นชุดเน้นของแอดเอื้อยลานะครับ3ตัวได้902 2ตัวมี02นะครับด้านล่างได้75ชุดเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดทะเลใจนะครับแอดทะเลใจให้แนวทางชุดเดียวมาทุกท่าน3ตัวได้659นะครับ659 2ตัวมี59ทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขท้าย2ตัวนะครับของแอดมังกรเมลัยงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้มาทั้งหมด3ชุดทุกท่านเข้า2นะครับ ชุดเข้าก็คือ96กับ61ทุกท่าน96ก็ไปด้านบนตรงๆนะครับ61ก็ลงไปด้านล่างตรงๆ งวดที่ออก 69661 นะครับ งวดก่อน สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 32 62 แล้วก็ 82 ทุกท่าน 32 62 แล้วก็ 82 ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย วันที่ 1 เดือน 11 นะครับ ปี 2568 แนวทางท้าย 2 ตัวของแอดมังกรเมรัย ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มของอาจารย์ปรีชานะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 นะครับ 9 ตัวเดียว 3 ตัวอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ 2 ตัวอยู่ฝั่งทางขวามือ ชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 91 98 95 62 52 53 83 42 แล้วก็ 58 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางท้าย 2 ตัวนะครับ ชุดเดียวของแอดน้ำพุ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 98 ทุกท่าน 98 ชุดเดียว เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางสูตรเลขตารางของแอดแพนแพนนะครับ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย ชุดจับคู่ของแอดแพนแพนนี่มี 69 นะครับ ก็เข้า 2 ตัวนะครับ ตัวกลับ 3 ตัวนี้ผิดไปแต้มเดียวนะครับคำนวณได้ 869 สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เลขตารางอยู่ด้านบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 507 นะครับ 507 สำหรับข้อมูลชุด 2 ตัว ก็จะมี 02 05 07 08 52 57 58 72 3 ตัวได้ 705 725 แล้วก็ 785 ทุกท่าน ลงวันที่ 1 เดือน 11 นะครับ แนวทางของแอดแพนแพนพารวย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางมัดรวมจัดทำข้อมูลโดยแอดนิติจัดไป งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 696 อาจารย์บอกว่าไม่รวมเบิ้ลนะครับ แนวทางที่อาจารย์ทำก็มี 1 ชุดนะครับ ผิดไปแต้มเดียว อาจารย์ทำได้ 695 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มัดได้ตามที่เห็นนะครับ ใครชอบก็ไปเป็นแนวทางได้ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน ต่อมาครับเก็บตกนิตยสารสักนิดหนึ่งนะครับ ใบนี้แนวทาง ปักหลักหน่วยบนจากเขากรวดนะครับงวดที่ผ่านมาไม่มีเลข 6 นะครับ อยู่ด้านบน สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้ 1 4 5 7 8 ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 1 4 7 ต่อมาก็คมเพชรนะครับ ปักหลัก 10 บน งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านบนนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มีเลข 9สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างคำนวณได้ 2 4 6 7 8 ตัวเด่นของอาจารย์เห็นจะเป็น 2 6 7 ต่อมาก็แนวทางเด่น 2 ตัวของอาจารย์จินดา งวดที่ผ่านมาได้ 5 กับ 8 หลุดนะครับทุกท่านแนวทางเด่นบนของอาจารย์ สำหรับงวดใหม่ได้ 6 กับ 8 นะครับ อยู่ด้านล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนของ อาจารย์นิวัฒน์แว่นนะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 0 กับ 5 หลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างคำนวณได้ 3 กับ 8 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ